วันนี้นะคะไซจะพาทุกคนมาดูการผลิตสกินแบริเออร์กัน ว่าขั้นตอนการผลิตสกินแบริเออร์ทำยังไงบ้าง นี่คือสารสกัด active ทั้งหมดที่เรามาใช้ในการผลิตสารสกินแบริเออร์บอกเลยว่าเป็นสารที่มีตัวเดียวกับกำแพงผิวของเรา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเซรามายไรปีดกลีเซอรอลนี่เห็นไหมคะ น้ำสีขุ่นๆนี่แหละของดีมากๆเลย เวลาที่เราทาไปแล้วเราจะรู้สึกว่าทำไมมันเคลือบผิวทำไมทาไปแล้วหน้ามันดูใสทำไมทาไปแล้วหน้ามันดูเงาแล้วก็ลื่น นี่คือเคล็ดลับของสาวเกาหลีนะทำไมคนเกาหลีถึงหน้าเงา เพราะว่าสาวเกาหลีนะให้ความสำคัญเรื่องของกำแพงผิวมากๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่กำแพงผิวของเราไม่แข็งแรงนะคะ มันก็จะเป็นประตูด่านแรกที่ทำให้ผิวของเราอ่ะถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนที่เปลี่ยนทิศเปลี่ยนอากาศนะคะ อากาศร้อนเกินไปอากาศหนาวเกินไป ปัจจัยเหล่านี้มันจะกระตุ้นให้ผิวเราเกิดการ irritate เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งเราไปที่มันมีฝุ่นเยอะๆก็จะก่อให้เกิดสิวได้ง่าย และรู้ไหมคะลูกค้าใส่เยอะมากที่ใช้สกินแบริเออร์ feedback เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าสิวที่แมสลดลง เฮ้ยแล้วตัวนี้มีส่วนผสมตัวลดสิวเหรอ ไม่ใช่ค่ะ แต่มันไปเสริมสร้างชั้นกำแพงสกินแบริเออร์หรือว่ากำแพงผิวของเราให้มีความแข็งแรงขึ้นพอมันแข็งแรงขึ้นค่ะ การก่อเกิดกระบวนการเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่จะเข้าไปในผิวของเราก็ลดน้อยลงเช่นเดียวกันพอลดน้อยลงการก่อเกิดสิวมันก็ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นนะคะ ใครอยากมีหน้าเงาฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีนะสกินแบริเออร์ทราย confirm ค่ะ